ออกละ
สวัสดีครับ
ผมแจ็คแป๊บโฮ
โจ PS ครับผม นี้จะพาไก่ไปโบยบินบนสนาม <laughs> free fire
จะไปเล่นโทพีตายใช่ไหม
นะครับ
ไม่เอาหมด
ดูไอ้มีทองเหรอ
เอาหมดจันดับ
ไม่รู้ว่าจะสู้ใครได้หรือเปล่านะครับ ต้องไปดูนะฮะ
เอาหมัดจันโดด เอาหมดจัน
ลอง 4v4 ก่อนสักรอบมา
สี่สี่ธรรมดาเลยสี่สี่จันดับ
ไม่ให้ลุงโจ้รับของเลยแล้วไง
จันดับ
ปิดไมค์ด้วยครับ มันสะท้อนครับ
เปิดมาไว้ตั้งแต่ตอนเล่นเพื่อนละ
พี่โอ เปิดพี่โอเปิดตอนไหนนี่เปิดตอนบอกว่าจะออก
ตอน
กิจกรรมยามว่างวันหยุดนะครับ
แล้วพี่ก็ลืมปิด
เป็นการเล่นเกม Free Fire
นายก็ว่าจะบอกพี่โออยู่
แต่เรา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอ่ะของหาย
อดทำไม
อ๋อนี่มัน44
จะเล่นแป๊บเดียวแล้วเราก็จะไปขับรถแมคโคร ซื้อแมคโครมาไว้
โอ้ขับ
ไม่เชื่อ
คันสีเหลือง
ไม่เชื่อ
แมงโคของเล่นเหรอ
ของจริงเนี่ยจอดไว้หน้าบ้าน
ไม่เชื่อหรอก ใครมันจะไปเชื่อ
เอาไปทิ้งปืนอีกแล้วดูดิ ตายแล้วลุงโจ้ดูลุงโจ้นะลุงโจ้เล่นไม่เก่งนะเนี่ยบอกเลย
แรงบอลนั้นหัว
ลุงโจ้แรงบอท
เราจะเป็นแบบนี้ก็
โอ้มีแต่แพทเลย
ไปแล้วลุงโจ้วิ่งเป็นบอทไปแล้วนะครับ
มีพี่คนเดียวที่บอล
ปั๊บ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 
แล้วนายนี่แพท กับลุงโจแล้วก็เพื่อน
มีคนเปิดไมค์ด้วย
ก็คือเพื่อนไง
เฮ้ยมาซ้าย
นี่อนายมากลางอะไรเป็นไง
พี่ก็มาขาบนะ
อนายมากลางนะกลางเลยเนี่ย
นี่ไฮโตร่างสาม พี่เจอไฮโตร่างสามค่ะ
หัว
หมอบยิง หมอบยิงหัวแตก
เฮ้ย
แตก
เฮ้ยมันมาสองตัวทำไมล่ะ
ใจเย็น มันอยู่ตรงไหนอะ
ตายแล้วมันอยู่หลังบ้านเลยตายแล้วลุงโจ้ตายแล้ว
ซ้ำให้แล้วซ้ำให้แล้ว ผมก็ซ้ำให้แล้ว ขอซ้ำให้หน่อย
ลุงโจ้คิดว่ามันไม่ได้เล่นเมื่อกี้
เก็บสาม
จะวิ่งไปต่อยมันจะ
เจ็บหนึ่ง
ซื้อปืนยิงหัวลุงโจ้ตายเลยไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว ปลอม
ลุงโจก็โหดเนาะ
มันปลอมมันปลอม
เก็บสามเลย
โหดโคตรลุงโจอ่ะ
ซื้อ MP40 ดีกว่า
มันปลอมมากเลย
ช่วยขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้ต้องใช้
เอ้า damage พี่โอเยอะกว่านายเฉยเลย
พี่ยิงหัวนะ
จริงลุงโจ้ไม่ต้องซื้อปืนกันนั้นเลย
ไอตัวแรกที่นายยิงไอไฮยาตัวล่างสองนายยิงหัวใช้ G18 ล่างหัว
ขี้โม้
เข้า 87 3นัด
โม้ตลอดเลยขี้โม้
แล้วก็ตัวอีก 3นัด
พี่ยิงเจ็บหมดทุกตัวแล้ว
ตลอดเลย โอ้ยลุงโจ้ลืมเอาสัตว์เลี้ยงมาด้วย
นี่เรียวก็หมดแต่หมอบยิง
ไม่ พี่หมอบเดิน
หมอบเดิน
ได้สักคิวเลยเมื่อกี้ ตายแล้ว
พี่นึกว่าแต่ลุงโจ้ได้ไฮยาโตร่างสองตัวนั้นพี่ก็เลยซ้ำให้
สมัยนายได้จ้ะ
แล้วข้างหลังข้างหลัง
อยู่ตรงไหนวะ
ตรงคอนเทนเนอร์ตรงเคนตรงนี้แน่นอนเลยใช่ด้วย
ไป เอ้า
ข้างหลังข้างหลังเข้า
เอ้า
ข้างหลังไหนอะไม่เห็นเลย
ตรงนี้ไงตรงนี้
โดนขึ้นมา
โอ้ลุงโจ้รัดนั่นน่ะพี่ชุบละ
ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วย เอาสียิงอะไร
ไปข้างหลัง
อ๋อซ้ำศพเหรอ
ไม่ใช่
อยู่ไหนอะ
พี่กดโดนยิง
เอาดีเซลขอหน่อย
ลุงโจ้รัดอะ
มันอยู่ข้างหลังรัดตรงไหนเนี่ยมันอยู่ข้างนอกเนี่ยโอ้โหดาวแล้วมายิงมาสิ
ไหน
เนี่ยมันอยู่ตรงกลางเรียบร้อยอีกแล
กำลังวิ่งไป
้ววิ่งไปไหนกัน
มาแล้วมาแล้วกำลังไปอยู่ตรงไหน
แตก
แตกสิมันเหลือเลือดแค่ 0%
0% มันก็ตาย มันก็ต้องตาย
ทำไมไม่ช่วยลุงโจ้ลุงโจ้ตาย2รอบแล้วเนี่ย
<laughs> ก็ตาย
ลุงโจ้โหดโหดเนาะ
โหดอะไรล่ะได้คิวเดียวเอง
โหดจนตายเลย
ลุงโจ้เป็นนักรบ โจ้ไม่ไก่นะ
เอา
ปรับปุ่มก่อนแป๊บนึง
อ้าวพี่นึกว่าแต่ดีเซิร์ตที่จริงที่18นี่หว่ากำลังกินยิงนั่งจังเอาบอลเลย
ก็ยิงไป โยนะ
ไปไหนไปไหน
อะไรพี่ดูเวลาอยู่ไม่ต้องบอกหรอก
ลุงโจ้ไม่
นึกว่าเพียงมายิงเรา
พี่จะหมอบยิงนะ
ตายนะ ตายเนี่ย
หมอบยิงเฉยๆแต่ไม่ยืน
ไปเลย
เพื่อนมันจะเปิดมาทำไมวะ
ว่ามันอยู่ไหนวะ
อย่าพูดไม่เพราะช่างเขา
โอ้โดนนัดเดียวเอง ยิงออกไปตั้งหลายนัด
ไม่ยงนะ
พี่โดนแค่2 เม็ด
เฮ้ยพี่นายข้างหลัง
ข้างล่างข้างล่าง มันไปทางซ้ายแล้ว ตรงนั้นเลยลุงโจ้
ไอตัวผู้หญิงไอตัวผู้หญิงโย
จะตายดีนะยิงตั้งไอ้วอ
เออ
เอ้า
มาแล้วมันมาแล้ว
ไอตัวค่อย
มันมีตัวหนึ่งอยู่หลังกล่องเพียว
มันมาแล้ว เห็นแล้ว ซ้ำก่อน
ดาว
เพื่อนซ้ำ ต้องเล็งหัว
ดาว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 
เวลาสับ
สองตัวโอ้ไม่ทันกระสุนหมด
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ้าว
สวย
2 คิวครับได้2ควงด้วยเอามา
ได้สองควงด้วย ได้คิวเดียวตามเมื่อกี้
บอกแล้วอย่าให้ ท่านตาโจ้โหดนะ
ตั้งแต่โจ
บอก
ตาโจ้
เอาปืนลั่น
4 คิว damage 1643
ท่านตาโจ้นี่โหดมาก
เพื่อน ไปก็ได้ขอกระสุน AR หน่อยสิ
ไม่มีครับ
ขอหน่อยสัก2 แม็ก
พี่มี100เองยิงหมดละ
ไหนล่ะ มันก็มาใหม่สิโอ้โห200
พี่เก็บแค่2 แม็ก
โจขอหน่อย ใน3 แม็ก
หมดแล้วหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
ขอหน่อยสัก 3แม็ก
ไปแล้วครับไปบูเลยครับไปบูเลย
เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ให้เลย
น่าไม่มีปืนยิงไกลอ่ะ
มีดิ
มีแต่ลูกซอง
อะไรมี M60
ไม่ทันไม่ทัน
ว้ายข้างหลัง
อะไรเก็บทอง
หัวแตก
ไหนอะ
ลูกกอกกับแตกเลย
เฮ้ยใครดาว
ไม่รู้
เพื่อนเหรอ โอ้ยแล้วเพื่อนดาว
โอ้ลัด เข้าหัว
โอ้นายลัด ที่ยิงไปตั้ง80 เมตรแล้วมันไม่ตายเฉย
อะไร
เจอละเจอตัวสุดท้ายละ
อยู่ไหน
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงข้างหน้าตรงนู้น
โจไม่ได้สักตัวเลย
นายเห็นอยู่นายเห็นอยู่ ค่อยเห็นแล้วค่อยเห็นแล้ว
โอ้ตายแล้ว
โอ้ที่สองอะ
พี่โอกลัวไม่ได้คิวเจอแรงอ่อนรีบวิ่งเลย
แล้วมันต้องของ
<laughs> เอ
ภาษาเลย
เสื้อก็ใส่เสื้อเหมือนผู้หญิงเลยท่านตู่
พอเจอแรง
ไม่เหมือนผู้หญิงเลย
Nope.